ง มีการคำนวณว่าดวงอาทิตย์จะใหญ่พอกลืนวงโคจรปัจจุบันของดาวพุธและดาวศุกร์และทำให้โลกไม่สามารถอาศัยอยู่ได้มนุษย์ทราบความสำคัญของดวงอาทิตย์ที่มีต่อโลกมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์และบางวัฒนธรรมถือดวงอาทิตย์เป็นเทวดาการหมุนของโลกและวงโคจรรอบดวงอาทิตย์ของโลกเป็นรากฐานของปฏิทินสุริยคติซึ่งเป็นปฏิทินที่ใช้กันแพร่หลายในปัจจุบันภาพรวมเกี่ยวกับดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์จัดเป็นดาวฤกษ์รุ่นที่ 3 ซึ่งสันนิษฐานกันว่าก่อตัวขึ้นโดยอิทธิพลของมหานวดาราที่อยู่ใกล้ๆเพราะมีการค้นพบธาตุหนัก เช่น ทองคำและยูเรเนียมในปริมาณมากซึ่งธาตุเหล่านี้อาจเกิดจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ชนิดดูดความร้อนขณะที่เกิดมหานวดาราหรือการดูดซับนิวตรอนในดาวฤกษ์รุ่นที่ 2 ซึ่งมีมวลมากปัจจุบันและอนาคตของดวงอาทิตย์ตามการศึกษาแบบจำลองคอมพิวเตอร์ว่าด้วยวัฏจักรดาวฤกษ์นักดาราศาสตร์สันนิษฐานว่าดวงอาทิตย์มีอายุประมาณ 5,000 ล้านปีในขณะนี้ดวงอาทิตย์กำลังอยู่ในลำดับหลักทำการหลอมไฮโดรเจนให้เป็นฮีเลียมโดยทุกๆวินาที